สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมารีวิวนะคะ กล่องพัสดุกล่องนี้นะคะนี่นะคะ
ใช่จ้า
เป็นบอนสีนะคะที่ จิมสั่งมานะคะ เพื่อนๆเป็นบอนสี ลูกไม้นะคะ เดี๋ยวจะมาแกะดูกันนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ สงสัยจะส่งมาทั้งกระถางนะคะ เดี๋ยวมาดู ภายในกันนะคะ ว่า จะสวยไหมนะคะ เป็นบอนสีลูกไม้นะคะ เดี๋ยวมาแกะดู พร้อมกันเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นบอนสีลูกไม้นะคะ คือเขาไลฟ์สดนะคะ ก็ ไปเอฟตอนเขาไลฟ์สดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ รู้สึกว่าจะแพ็ค แบบมืออาชีพเลยนะคะ เจ้านี้นะคะ คนสั่งเยอะมากนะคะ เป็นบอนบอนสีร้านใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ แพ็คแบบมืออาชีพเลยนะคะ นี่ให้เพื่อนๆดูนะคะ สองชั้นกันกระแทกนะคะ เทียบไม่ติดเลยนะคะ กับ ฝีมือการแพ็คนะคะโอ้โหมาทั้งกระถางเลยนะคะ อัดแน่นเลยนะคะ ไม่เสียดายนะคะ แพ็ค เอฟซื้อของกับ เจ้านี้นะคะ แต่ว่าเพิ่งสั่งครั้งแรกนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ออกมาแล้วนะคะ ใต้กล่องด้วยนะคะ กล่องนี้ก็จะเอาไว้ ส่ง ต่อไปนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาด้วยกันนะ เป็นบอนต้นใหญ่นะคะ หน้าตาเขาจะดีแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ โอ้ไม่ต้องกลัวว่า ไม่ต้องกลัวว่าจะ หายใจไม่ออกนะคะ <laughs> นี่นะคะ ไม่แพงนะคะเพื่อนๆเป็นบอนลูกไม้นะคะ รวมส่งก็ ต้นนี้นะคะ รวมส่งก็สามร้อยนะคะ ดูด้านในนะคะ ไม่กล้า จิ๊บไม่กล้า เอฟของแพงๆนะคะ ยังไม่กล้านะคะ แพงสุดก็ห้าร้อยนะคะ หลังๆมานี่ไม่ค่อยมีก็ อันนี้เห็นเป็นบอนลูกไม้มันสวยดีนะคะ ก็เลยตัดใจนะคะ อยากได้มาทำ ทำแม่พันธุ์นะคะ นี่ค่ะ จะแกะให้เพื่อนๆดูนะคะ โอ้โหแพ็คมาแบบว่า แบบมืออาชีพเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ มาทั้งกระถางเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะนี่ เป็นบอนลูกไม้นะคะ มีลูกมาด้วยนะคะโอ้โหแพ็คแพ็คขนาดนี้นะคะ สี่ร้อยแพ็คแพ็คห้าร้อยเลยนะคะ ขนาดนี้เลยนะคะ โอ้โห เดี๋ยวจะเก็บ อ่าได้แล้วอึ๊บ นี่ค่ะได้แล้วนะคะ โอ้ใช้กระดาษ ใช้กระดาษแบบนี้ห่อมาเลยนะคะไม่มีกระทบกระเทือนเลยนะคะโอ้โห มาทั้งกระถางเลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะหน้าตา นี่นะคะไม่มีเหี่ยวไม่มีเหลืองเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก เอามาไว้ทำแม่พันธุ์นะคะ ได้ลูกมาแล้วสอง สองสามต้นมีแถมลูกมาด้วยนะคะคุ้มจริงๆนะคะเพื่อนๆโอ้โห ต้นแข็งแรง ใบ ใบสวยมากนะคะลูกไม้เนาะ ได้ลูกมาด้วยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูภายในนะคะเขาใส่อะไรบ้างนะคะ ต้นละ ต้นละร้อยเท่าไหร่นะ รวมส่งก็สามร้อยนะต้นละ จำไม่ได้จำราคาไม่ได้นะคะ รู้สึกว่าจะสองร้อยเท่าไหร่สองร้อย แปดสิบนี่แหละ โอ้ไม่ใช่ดอกเนาะ สองร้อยแปดสิบไม่ใช่เนาะรวมส่งสามร้อยแล้วเนาะ จำไม่ได้นะคะจำราคาไม่ได้เดี๋ยวไปดูใน นั่นถึงจะจำได้นะ ค่ะเพื่อนๆ แพ็คมาอย่างแน่นเหนียวเลยนะคะ เอาเอาดูบนนี้ดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ แพ็คมาอย่างแน่นเหนียวเลย
แกถุงมันเหนียวเลย
อ๋อ แพ็คแบบมืออาชีพ
อุ้ย
แพ็คแบบนี้นะคะแพ็คแบบมืออาชีพเนาะ
โต หัว กลายเป็นส้ม ไม่ได้
ค่ะ ก็ห่อถุงอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มี ถุง
วายหัวขาดแล้ว
ถุงแบบนี้นะคะ ชั้นหนึ่งเนาะ แล้วก็ถุงหิ้วอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ กระดาษทิชชู่นะคะ โปะมานะคะ
ได้แล้ว
อ่า แล้วก็มีดินอยู่ข้างในนะคะ นี่นะคะ เป็นอันว่า ถุงอย่าง สมบูรณ์ดีนะคะ ไม่มีเหี่ยวมีเฉาเลยนะคะ ห่อมานะคะ สุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆ นะคะ เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ